ในการใช้กำลังทางอากาศแต่ละครั้งเนี่ย ความ สงสัยของมวลชนเนี่ยก็จะมีอยู่บางประการประการหนึ่งก็คือ มีวิธีการเลือกอาวุธกันอย่างไรนะครับจะเลือกแบบ ระเบิดแม่นๆระเบิดน้อยๆแต่แม่นหรือว่าจะเอาแบบระเบิดมากๆแต่ไม่ได้ติดอาวุธนำวิถีอะไรพวกนี้ มันก็จะเป็นคำถามกันอันนี้ผมได้ อธิบายไว้แล้วในบทความที่อยู่ใน status ของผมนะครับ ซึ่งท่านสามารถจะเปิดอ่านได้เหตุที่ผมไม่ได้ทำคลิปในรายละเอียดด้านนั้นเนี่ยก็เพราะว่า รายละเอียดมันมาก และคิดว่าการอ่านเนี่ยจะทำให้ท่านที่อยากรู้จริงๆเนี่ยได้ทราบเหตุผลของการเลือกระเบิด มากกว่าครับ คราวนี้เราก็มาว่ากันถึงว่า มันมีวิธีการ เลือกอย่างไร นะฮะในระดับของ ตั้งแต่ภาพรวมลงมาเลยมาจนถึงตัวนักบิน อันแรกเนี่ยก็คือว่า คนที่จะเลือกเนี่ยเขาจะเป็นนายทหารในระดับสูงในระดับที่ รับผิดชอบในภาพรวมหรือว่าในระดับนโยบาย ด้วยเป้าหมายอยู่สามประการคือว่าอันแรกเลยคือทำลายเป้าหมาย ให้มันแหลกลานไปเลย ข้อที่สองก็คือว่า ทิ้งระเบิดไปเพื่อให้ เป็นการกดดันนะฮะให้หยุดการกระทำอะไรบางอย่าง หรือว่าให้ถอยไป อันที่สามเนี่ยคือการทิ้งระเบิดเพื่อให้เป็นการ ข้าศึกเนี่ยหยุดกิจกรรมตรงนั้นแล้วคิดใหม่ว่าจะ เข้ามาอีกไหมเพราะว่าถ้าเข้ามาอีกก็โดนหนักแน่ มันก็จะวนเวียนอยู่ในสาม สามหลักการนี้ แล้วคราวนี้ มันก็จะเป็นการ เลือกอาวุธละเพราะว่าวัตถุประสงค์ทั้งสามข้อนี้จะถูกส่งต่อลงมา ในระดับระดับที่ต่ำลงนะครับก็คือระดับของ เอ่อ ฝ่ายวางแผนการบินฝ่ายวางแผนการรบและการเลือกใช้อาวุธเนี่ย เขาก็จะ เอาวัตถุประสงค์ทั้งสามอย่างเนี่ยมาเป็นหลักการในการเลือกอาวุธ ว่าจะใช้ ระเบิดนำวิถีแบบ จี บี ยู ขนาดห้าร้อยปอนด์ หรือว่าไม่นำนะฮะหรือว่าจะเลือกใช้แบบ สองพัน ปอนด์แบบไม่นำวิถีหรือนำวิถีอะไรก็แล้วแต่อันนี้เขาก็จะมานั่งคิดกัน คราวนี้เมื่อได้อาวุธที่ต้องการแล้ว ก็จะมาถึงระดับของผู้บังคับฝูงละผู้บังคับฝูงก็จะต้องคุยกับฝ่ายวางแผนเนี่ย ว่าที่ว่าอยากจะใช้อาวุธที่บอกมาเนี่ย ในคลังมันมีไหมมันเหลือไหม มันยังใช้ได้ไหมเครื่องบินพร้อมจะใช้ตัวนี้ไหมนะครับ แล้วก็ติดอาวุธ ก็หมดไปขั้นตอนหนึ่ง คราวนี้ก็จะมาถึงของขั้นตอนของนักบินละว่านักบินเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้าง นักบินไม่มีสิทธิ์เลือกอาวุธครับ เขาจะทำได้ก็เพียงการตรวจสอบอาวุธว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมรบหรือไม่ก่อนขึ้นเครื่องบินก็คือนักบินเนี่ยต้องไปทำ pre-flight check เดินรอบเครื่องบินจับนั่นจับนี่ขยับนั่นนี่ ดูชนวนของ ระเบิดว่ามันติดได้ถูกต้องไหมนะฮะมันมีการ ดึงผ้าคลุมอะไรออกเรียบร้อยหรือยัง เสร็จแล้วก็จึง ขึ้นบินคราวนี้พอขึ้นบินแล้วเนี่ย สิ่งที่นักบินจะทำได้คือว่าเอา ของเนี่ย ไปลงให้ตรงเป้า แต่ถ้าหากว่า มันมีปัจจัยที่ทำให้เบี่ยงเบนคือไม่สามารถจะทำได้เนี่ย นักบินก็สามารถจะขอยกเลิกภารกิจได้เช่น พบว่ามีการต่อต้านทางอากาศหนาแน่น ผิดปกติเพราะว่าในการข่าวเนี่ยบอกว่าไม่มีแต่พอไปจริงแล้วมันมี มันเข้าไปทิ้งไม่ได้ก็ต้องขอเลิก หรือว่ากดระเบิดแล้วให้มันปล่อยแล้วมันไม่ปล่อยมันยังค้างอยู่มันจะเป็นอันตรายแล้ว ก็ต้องขอเลิกอีก อ่าไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้อาวุธอย่างไรก็ตามแต่ความรับผิดชอบขั้นสุดท้ายอยู่ที่นักบินครับเพราะว่านักบินคือผู้ที่ กดปุ่มปลดจรวดเท่านั้น เอาละครับเนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำในวันคริสต์มาสนะครับ ผมก็อยากจะขออวยพรให้แฟนคลับทุกท่าน ที่ได้กรุณาสละเวลาตามดูตาแก่คนนี้มานั่งบ่น ถูกถูกบ้างผิดบ้างอะไรเนี่ย ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความ สมปรารถนาในสิ่งดีๆทั้งหลายครับ แค่นี้แหละครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ Merry Christmas ครับ